พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอพยพบทที่ สามสิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สอง บันทึกว่า เบซาเลล และโอโฮลีอับ กับช่างฝีมือทุกคน ที่พระยาเวห์ประทานสติปัญญา และทักษะให้รู้จักทำงานทุกอย่าง ในการสร้างสถานนมัสการ พวกเขาก็ทำตามทุกอย่างที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้แล้วโมเสสจึงเรียกเบซาเลล และโอโฮลีอับ กับช่างฝีมือทุกคน ซึ่งพระยาเวห์ประทานสติปัญญาไว้ในใจของเขา คือทุกคนที่หัวใจของเขาเรียกร้องให้มาทำงาน ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการทำงานให้สำเร็จ หนึ่ง ทำงานด้วยหัวใจ ทำงานด้วยเต็มใจ รักในสิ่งที่เราทำ สอง ทำงานด้วยสติปัญญา ขอปัญญาจากเบื้องบนจากพระเจ้า สาม ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นสำหรับงานนั้น จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการงานนั้นๆ สี่ เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีวินัย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ